สวัสดีครับ Coconut bonsai บอนไซมะพร้าวนะครับ คุณชาย Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอ่อวันนี้นะครับผม จะมาทำคลิป นี่ครับ คลิปนี้นะครับ คืออันเนี้ย ผมได้ ทำการ แต่งต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมเห็นใบมันเนี่ย มันไม่ มัน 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 มันยังไงอะ คือตรงเนี้ย ไอ้ต้นนี้นะครับ มัน มันเป็นต้นที่ผมทำไว้เอาไว้บนบ้านนะครับผม ไม่ใช่ว่าในไว้ในสวน มันก็เลยดูใบมันเหี่ยวมันแห้งไปหน่อยนึงนะครับ แล้วผม วันนี้เช้านี้ผมได้ลง ได้เอาลงมาด้านล่าง แล้วก็มาแต่งมาต้น ทำนั่นทำนี่เรียบร้อยนะครับ แล้วสังเกตดูแล้วว่ารากมันมีเยอะมากเลยครับในนี้แน่นนะครับผม ก็จะมามาใส่ ตัวนี้ครับกระถาง ทรงแบบ นอนๆแบบนี้นะครับ มันอันนี้ผมใส่ไว้ได้สักสองเดือนสามเดือนได้แล้วมั้ง แต่รากมันเยอะแล้วครับนี่นี่ สามารถอยู่อย่างนี้ได้เลยเนาะ อ่า ผมได้แต่งนะครับ แต่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งต้นแต่งอะไรอย่างเงี้ย ดูนะครับเนี่ย เห็นไหม นี่ คือมือมันกรีดไปพลาดหน่อยนึงครับ มันก็เลยต้องไอ้มันเอาออก <laughs> ให้เหลือเห็นขาวๆตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ต้องทำอ่ะ <laughs> อ่ะ มา ดูครับ ตัดแก้วออกก่อน ไม่ต้องเสียดายแก้วมีเยอะครับ จากวัสดุที่เหลือใช้นี่แหละครับ อืม อืม ค่อนข้างจะเหนียวเนาะ อืม โอ้ เหนียวเหมือนกันครับพลาสติกอะ <laughs> อย่างนี้ดีกว่า อืม อื้อหือ แข็งมากครับเนี่ย อื้อหือ ขอบแก้วพลาสติกมันแข็งครับ ใช้ปาดเอาเนาะ อืม ระวังมือกันด้วยนะครับถ้าทำแบบนี้ อืมเอาละได้หนึ่งอันนะครับ เอาโอเคเรียบร้อยหลุดไปแล้วครับ นี่ ทีนี้เราก็เอาออกก็ ดันงี้ไว้นะครับ อือหือ <laughs> นี่นะครับ เอาละนี่ คืออันเนี้ย ผมไม่ล้างรากนะครับ เอาใส่อย่างนี้เลย ให้มันดูสวยงามไปนี่ นี่นะครับ เห็นไหม โชว์กะลา รากไม่ต้องโชว์โชว์อย่างเงี้ย เนี่ย ในเนี้ยมันเป็นทรายนะครับ ผมได้ใส่ทรายไว้ในนี้ไว้นานแล้วนะครับ อันนี้ก็มาใส่อย่างนี้ละกันเนาะ อืม เอาไว้แบบง่ายๆอย่างนี้แหละ <laughs> เออเนี่ยแค่นี้เอง ง่ายเลย เนาะ อืม อันนี้ก็เอาไปใช้ต่อได้ นะ แค่นี้เนี่ย เสร็จแล้ว ด้านล่างก็ใส่ก้อนหิน ใส่ ก้อนหินใส่หินใส่อะไรก็ได้ที่ มัน สามารถทำให้ด้านล่างเนี่ย กบคือปิดพวกทรายพวกอะไรเนี้ย กับได้หมดนะครับ ก็มันก็ได้แค่นี้มันก็ทำได้ประมาณนี้ อ่าแค่นี้เอง ง่ายๆครับทำแบบง่ายๆไปเลยเนาะ ไม่ต้องมี พลิกแพลงอะไรมากครับเพราะว่า ตามแบบว่า ทรง ทรงของต้นเนี่ย มันก็ดูออกมาอ่าโอเคแล้วนะครับมันก็ดูแบบว่าในในแบบว่าอ่าสวยงามแล้วนะครับเนี่ยเออแค่นี้เอง เวลารดน้ำเราก็รดจากข้างบนลงไปเดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้รดให้ดูเนาะ นี่ ที่รดน้ำผม ง่ายๆ ทำง่ายๆนะครับที่รดน้ำเนี่ยนี่เจาะรูเอานั่นเอง นี่เลยให้มันซึมไป นี่เลยง่ายๆครับ แค่นี้เอง พอครับแค่นี้แหละ เรียบร้อยครับ ก็มีแค่นี้เอง ที่ว่าว่าให้เอาก้อนหินมาวางนั่นคือเวลารดน้ำเนี่ย เอ่อ เวลาเวลาน้ำมันลดไปเนี่ยดินมันจะไม่กระจายนะครับ หินมันจะตัวเป็นตัวซับน้ำนะครับไม่ไม่ให้แบบว่ามันกระจาย ไม่ให้โดนดินแล้วดินกระจายออกไปนะครับ อันนี้ก็โอเคละแค่นี้เองนะครับก็ปล่อยไว้ ตอนนี้เราก็มาแค่ ตกแต่ง ต้น ลำต้นใบเท่านั้นเองครับนี่นี่ผมก็ได้แต่งแบบนี้เนาะ คือก็หลากหลายอะ ทำแปลกๆได้นะครับ แค่นี้เอง <laughs> อ่า นะครับ มันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับการทำบอนไซมะพร้าวเนาะ การที่เราจะพลิกแพลงอย่างอื่นมันก็ทำได้ครับถ้าเกิดเราเรามีไอเดียแล้วก็สามารถทำได้นะครับ ที่ผมมาทำให้ดูนี่คือเหมือนว่า เหมือนมาเปิดไอเดียให้นะครับ พอเปิดไอเดียได้แล้วก็ ทุกอย่าง ทุกคนก็จะทำ ก็จะมีไอเดียเกิดเป็นของตัวเองนะครับโดยที่เอาผมไปเป็นแนวนะครับแนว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 คิดในการทำ ในการประดิษฐ์ในการจินตนาการนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราไม่มีตัวอย่างมาดูเนี่ย อาจจะคิดไอเดียแบบว่าเออแบบไหนมั่งอย่างนี้มันทำไม่ได้มั้งทำได้ไหมอันนี้ทำได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ไปเห็นคนอื่นแล้วอ้าวเขาทำได้นี่แสดงว่าเราก็ต้องทำได้นะครับ มันก็จะมีประโยชน์ ตรงนี้นะครับในด้านไอเดียนะครับผม ก็คือผมก็ทำไม่ได้หลายรูปแบบเนาะ ก็มีซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างอะไรเงี้ยคือถ้าคิดแบบไหนได้ก็จะทำแบบ นั้นขึ้นมา ได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ข้อจำกัดก็คือ ระยะเวลา นะครับข้อจำกัดคือระยะเวลานะครับผมในการทำนะฮะบางทีมันบางบางต้นเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานนานถึงนานมากนะถึงมากที่สุดด้วยนะครับ แต่บางอย่างบางอันนี่ก็ใช้ระยะเวลาไม่น้อยไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ ไม่มากเท่าไหร่แต่แต่มันก็เป็นเดือนๆนะครับ ถือว่าก็ถือว่าไม่มากนะครับ แต่มันก็ใช้ระยะพอสมควรนะฮะ เราเริ่มเราต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับเพื่อ เพื่อความสวยงาม ของบอนไซในวันหน้าครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วครับ ไม่มีอะไรมาก ก็มันก็ทำอยู่ได้เท่านี้ ถ้ามากกว่านี้ก็มีไอเดียก็ทำมาได้เลยนะครับ ใครที่ทำแล้ว ได้ผลยังไงก็ ทำคลิปให้ผมดูมั่งนะครับ แล้วเอาลิงก์มาแปะวางก็ได้นะครับ ผมยินดีจะเข้าไปดูเข้าไปติดตามนะครับ ไปเสนอความคิดให้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจดูคลิปกันด้วยนะครับ อยากมีกำลังใจทำครับ อุ้ยยุง เพราะว่า ถ้าทำแล้วมันมีไม่มีคนดูมันก็จะไม่มีกำลังใจต่อทำนะครับ <laughs> ไงก็ ช่วยดูช่วยทำหน่อยนะครับ ก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็ กดกระดิ่งไว้นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรก็ติดตามมานะครับคลิปนี้สวัสดีครับ